ใครมีอาการปัสสาวะบ่อยฉี่บ่อยต้องฟังคลิปนี้เลยครับ หมอหมีจะมาแนะนำอาการปัสสาวะบ่อยหายขาดแค่ทำสามสิ่งนี้นะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาการปัสสาวะบ่อยเป็นปัญหาสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ บางคนปัสสาวะบ่อยตอนกลางวัน บางคนปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน หรือว่าบางคนเนี่ยนะครับทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยปัสสาวะตลอดเวลาเลย ซึ่งรบกวนชีวิตประจำวันทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ ให้ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ รับรองเลยว่าทำทุกวันทุกวันไปเรื่อย ๆ แล้วเนี่ยอาการปัสสาวะบ่อยจะดีขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ถ้าอยากรู้กันแล้วว่า สาม เคล็ดลับนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ หนึ่ง งดเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีนนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับ เครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีนทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชา กาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง โกโก้ ช็อกโกแลตนะครับ พวกนี้เนี่ยจะมีส่วนประกอบของคาเฟอีนอยู่จะมากน้อยก็แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งคาเฟอีนนอกจากมีฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาททำให้เราสดชื่นแล้ว ยังมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะอีกด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเราดื่มในปริมาณมากนะครับ ก็จะทำให้เราปัสสาวะบ่อยครับ โดยเฉพาะถ้าเรากินตอนเย็นหรือว่าตอนก่อนนอนแบบนี้นะครับ ตอนกลางคืนเราอาจจะฉี่กระจายเลยนะครับ บางทีต้องตื่นมาประมาณ สี่ห้า รอบเลย ดังนั้นนะครับสำหรับใครที่ตอนนี้นะครับมีปัญหาในเรื่องของการปัสสาวะบ่อยอยู่ พยายามหลีกเลี่ยงเลยครับ พวกเครื่องดื่มต่างๆ ที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีน และนอกจากนี้นะครับพวกขนมต่างๆ ด้วยอันนี้หลายคนพลาดครับ บางทีไปซื้อเค้กกาแฟมาแบบนี้นะครับอ่ะหรือว่าเป็นคุกกี้ชาเขียวอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนประกอบของคาเฟอีนเช่นกัน ดังนั้นต้องระมัดระวังเลยนะครับ ถ้ามีส่วนประกอบของพวกเหล่านี้เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงก็จะช่วยให้อาการปัสสาวะบ่อยของคุณดีขึ้นได้ครับ ข้อที่ สอง ลดปริมาณน้ำดื่มลงนะครับ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ พบว่าสาเหตุส่วนใหญ่ที่เรามีอาการปัสสาวะบ่อยเนี่ยเกิดจากการที่เราดื่มน้ำในปริมาณที่มากจนเกินไปนะครับ บางคนเนี่ยดื่มตลอดเวลาเลยนะครับ ตรงไปตรงมาครับ ถ้าเราดื่มน้ำเยอะ เราก็จะปัสสาวะเยอะด้วยนะครับ บางคนตอนกลางวันเนี่ยนะครับโอ้โหห้าหกรอบ เจ็ดแปด รอบเลยแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าควรลดปริมาณน้ำดื่มลงครับ ควรดูนะครับอาจจะตวงเลยก็ได้ครับ บางทีเราอาจจะจำกัดปริมาณเอาไว้นะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรดื่มไม่เกินลิตรครึ่งหรือว่า สอง ลิตรครับ ดูที่ขวดเลยก็ได้ ถ้าเราตวงหรือว่าวัดปริมาณเอาไว้นะครับและจดบันทึกครับ ก็จะเป็นการช่วยลดปริมาณน้ำดื่มของเราได้ หรือนอกจากนี้ครับให้เราสังเกตสีน้ำปัสสาวะของเรานะครับ ถ้าปัสสาวะของเราสีใสกิ๊บเลยนะครับ ฉี่ออกมาแบบนี้แสดงว่าเฮ้ยอันเนี้ยอาจจะดื่มน้ำมากจนเกินไปแล้วนะครับ อาจจะต้องลดปริมาณน้ำดื่มลงครับ พยายามฉี่ออกมานะครับให้มีสีเหลืองใสอ่อนๆแบบนี้ แสดงว่าดื่มน้ำเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเข้มปี๋ไปก็แสดงว่าดื่มน้อยไปนะครับ ดังนั้นดื่มในปริมาณที่เหมาะสมครับ ไม่มากจนเกินไป ก็จะช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยของเราได้ครับ ข้อที่ สาม ฝึกกลั้นปัสสาวะครับ ฟังไม่ผิดครับ ฝึกกลั้นปัสสาวะนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเราฝึกกลั้นประมาณ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงอันนี้ไม่ใช่นะครับ แนะนำว่าสำหรับคนที่นะครับมีกระเพาะปัสสาวะไวเกินครับ บางทีน้ำปัสสาวะมาเล็กน้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็ปวดปัสสาวะแล้วก็ไปฉี่เลยแบบนี้นะครับ ก็ยิ่งไปกระตุ้นทำให้มันมีอาการปวดมากขึ้น บางทีปัสสาวะทุก ห้า นาที สิบ นาทีแบบนี้นะครับ ดังนั้นหมอเลยแนะนำสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะฮะที่ปัสสาวะบ่อยมากๆทุกห้านาทีทุกสิบนาทีพยายามกลั้นปัสสาวะไว้นิดนึงนะครับพยายามยืดระยะเวลาครับจากห้านาทีให้เป็นสิบนาทีจากสิบนาทีเป็นสิบห้านาทีครับแล้วก็จากสิบห้านาทีเป็นสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับมันก็จะช่วยให้กระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยนะครับรองรับน้ำปัสสาวะได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอาการปวดปัสสาวะของเราก็จะลดลงนะครับดังนั้นลองนำไปปฏิบัติกันดูครับสำหรับใครที่ฉี่บ่อยมากๆนะครับลองฝึกกลั้นปัสสาวะไว้นะครับก็จะช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยได้ครับสรุปนะครับสามเคล็ดลับในการแก้ปัสสาวะบ่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งครับหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มต่างๆที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีนไม่ว่าจะเป็นพวกชากาแฟน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังโกโก้ช็อกโกแลตนะครับพยายามหลีกเลี่ยงเลยครับก็จะช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยได้และต่อมาครับข้อที่สองนะครับให้ลดปริมาณน้ำดื่มลงครับพยายามดื่มให้น้อยลงสำหรับใครที่ดื่มน้ำเยอะเกินนะครับวันหนึ่งในประมาณ แปดถึงสิบ แก้วพอแล้วหรือว่าให้เราสังเกตดูนะครับว่าสีน้ำปัสสาวะของเราใสกิ๊บหรือเปล่าถ้าใสมากเกินแบบนี้นะครับก็แสดงว่าดื่มน้ำมากเกินไปแล้วต้องลดปริมาณน้ำดื่มลงนะครับและข้อสุดท้ายคือข้อที่สามครับฝึกกลั้นปัสสาวะนะครับสำหรับคนที่ปัสสาวะบ่อยมากๆทุกห้านาทีทุกสิบนาทีอาจจะต้องฝึกกลั้นปัสสาวะสักเล็กน้อยนะครับยืดระยะเวลาครับจากสิบสักสิบนาทีเป็นสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับหรือว่าสามสิบนาทีก็จะช่วยให้กระเพาะปัสสาวะของเรารองรับน้ำปัสสาวะได้มากขึ้นครับก็จะช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยได้นะครับดังนั้นลองนำไปปฏิบัติกันดูครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าลองปฏิบัติดูแล้วอาการปัสสาวะบ่อยยังไม่ดีขึ้นนะครับบางวันเนี่ยนะครับตอนกลางคืนปัสสาวะบ่อย ห้าหก รอบขึ้นไปแบบนี้แนะนำว่าให้รีบมาพบแพทย์นะครับเพื่อทำการตรวจดูนะครับว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอาจจะเป็นเบาหวานก็ได้อาจจะเป็นเบาจืดก็ได้นะครับเกิดได้หลายโรคเลยครับดังนั้นอย่าวางใจสำหรับอาการปัสสาวะบ่อยนะครับเพราะว่าเป็นสัญญาณเตือนโรคบางอย่างได้แนะนำว่าให้รีบมาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอลงคลิปทุกวันเลยครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดังนั้นอย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับและสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย กาแฟหมอหมีกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานและคอเลสเตอรอลหอมกลมกล่อมอร่อยหนึ่งกล่องมีสิบซองสนใจคลิกตะกร้าด้านล่างหรือในคอมเมนต์ได้เลยครับ